รู้ได้ว่า นั่นคือจริตของเรา เราทำแล้วเราสบายเกิดความสบาย ครับนักศึกษาครับ
ขอเรียนถาม
ครับผม
ขอเรียนถามอาจารย์อีกสักข้อนะครับว่า
ครับ
ในการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเราต้องกล่าวคำอะไรก่อนครับก่อนที่เราจะ
อ๋อ มันต้องกล่าวคำบูชาก่อนนะครับ
คำอธิษฐานอย่างนี้ใช่ไหม
คำอธิษฐานครับ ถ้าในลักษณะที่ว่านักศึกษาจะทำสมาธิเดินจงกรม
เดินจงกรม
เดินจงกรมนะครับ ก็หลักสูตรของเราเนี่ยของพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อได้กำหนดไว้ว่าก่อนที่จะเดินจงกรมเนี่ยจะมีคำอธิษฐานจิตว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 และให้มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็กำหนดจิตเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปพุทโธ พุทโธ พุทโธ จนกระทั่ง 30 นาที หลังจากเสร็จแล้วปั๊บ เราก็อธิษฐานจิต
แผ่เมตตา
อธิษฐานแผ่เมตตาว่า สัพเพสัตตาสุขิตาโหตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นี่คือครับ ครับผม ครับ
โอเคแล้วครับได้เลย
ครับผมสรุป ขออนุโมทนากับนักศึกษาทุกท่าน
สาธุ เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม
อ่า <laughs> เออกำลังใจเยอะมากเลยนะคะ ค่ะก็พี่โต้งถือว่าสอนดีขึ้นนะคะ
ผม
คราวนี้แนะนำเทคนิคค่ะ
ครับ
ที่บอกว่า PowerPoint ชุดเนี้ยเขาจะมีหัวข้อใหญ่ใช่ไหมคะ
สมาธิออนไลน์หลักสูตร ที่การศึกษาสมาธิออนไลน์รุ่นที่หนึ่ง
หัวข้อย่อย
ครับ
เราอย่าลืมอ่านค่ะ
ได้เรียนครับ
ครับ
เพราะบางทีเขาจะแบ่งว่าเป็นเช่น
ได้เรียนครับ ครับ
เมื่อกี้เรื่องอะไรนะคะ
ยังไม่ได้ไปธุดงค์
ที่บอกว่ามีแววเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่า
ยังไม่ได้ไปธุดงค์ ไปที่ไหนนะครับอาจารย์
พอเราเริ่ม
ราชบุรี
พูดหัวข้อใหญ่ก่อน
อยากไปอยู่ครับ
แล้วเราก็พูด คือบางทีเราไม่เข้าใจแต่เราก็เนียนๆนะคะทำเนียนๆแล้วก็
ครับ เขาแจ้งมาหรือยัง เขาแจ้งมาหรือยัง
ถ้าเราไม่เข้าใจเราพูดตามคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็ยังถือว่าไม่ผิดนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจดีกว่าเราอธิบายตามความเข้าใจที่ผิดของเรานะคะแต่กรณีของพี่ติ๋มมีเป็นเทปบรรยายอยู่นะคะ ตรงที่บอกว่าอธิสมานกายเป็นเนื้อหนังอะแต่เพียงแต่ว่าพอเราพูดตาม ส่วนกลางเนี่ยเขาย่อเกินไปหน่อยค่ะก็คือเขาเอาเทปบรรยายเนี่ยมาย่อเลยทำให้มีคำว่าอธิสมานกายเป็นเนื้อหนัง แล้วก็ถ้าเราแบบพออธิบายไปตามคำพูดแบบนั้นนะคะคนที่เขามีความรู้เขาก็จะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะก็คือแต่ว่าถ้าเราไป อธิบาย เราไปอ่านดูจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันครับมันได้
ในส่วนที่แปมส่งให้ชุดเตรียมการสอนนะคะมันจะมีโครงสร้างใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอันอีกอันนึงที่มันจะเป็นค่ะแผนผังค่ะตรงนั้นนะคะ
ฟัง
มันจะมีรายละเอียดว่าข้อความตรงนี้เขาเอามาจากไหนซึ่งถ้าเราไปดู รายละเอียดที่เขาอธิบายจะเข้าใจกว่าสิ่งที่เขาย่อมา พอเขาย่อมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าพออ่านตามที่เขาย่อมาค่ะมันก็จะแบบฝืนความรู้สึกของคนที่เขาเรียนมาอย่างเงี้ยค่ะว่าอธิสมานกายมันไม่ใช่เนื้อหนังค่ะมันเป็นนามธรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าพระอาจารย์หลวงพ่อพูดเหมือนกับว่า ลักษณะมันคล้ายๆอะค่ะคล้ายๆคือมันมีความรู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะคล้ายๆอย่างนั้นค่ะ คราวนี้ถ้าพี่โต้งค่อยๆไล่อะค่ะจากหัวข้อ แทนที่จะมุ่งประเด็นย่อยเลยอย่างเงี้ยมันจะคนฟังจะเข้าใจมากขึ้นก็คือตั้งแต่คุณสมบัติ ของญาณอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงแล้วก็เขาจะมีหัวข้อรองลงมาแล้วก็หัวข้อย่อยอย่างเงี้ยค่ะพออ่านตามลำดับแล้วค่อยมา ตัวเนื้อหาใน PowerPoint อะค่ะคนฟังอะแม้เราจะอ่านก็ตามนะคะคนฟังเขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ฟัง
ค่ะ
อืม
ค่ะ พี่ต้องลองไปย้อนดูก็ได้นะคะแต่ว่าเข้าใจอยู่ค่ะ
ครับ
เรื่องญาณนี่เป็นเรื่องยากนะคะเรื่องยากจริงๆค่ะดังนั้นเนี่ยการที่พี่โต้งได้หัวข้อยากค่ะแม้จะใช้เวลาเตรียมตัวยังไงมันก็ยังยากอยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
คราวที่แล้วสอน
คือ แต่ว่าพอฟังคำอธิบายของพี่โต้งเนี่ยคือพี่โต้งมีความรู้พื้นฐานนะแน่นมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยที่
การวัดผลของญาณ
ครับผมขอบคุณครับ
สิ่งที่อาจารย์บอยวางแผนไว้ว่า
ครับผม
จะให้พี่โต้งสอนหัวข้อง่ายๆก่อนแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วค่อยขยับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ก็จะเป็นค่ะการเตรียมที่ดีมากแต่เผอิญว่า
ครับผม
ใน กรรมการชุดเนี้ยที่เขาให้เลือกเล่มหนึ่งหัวข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
เล่มสองหัวข้อหนึ่งเล่มสามหัวข้อหนึ่งก็เลยทำให้ จำเป็นต้องมีตามหัวข้อตามที่ส่วนกลางกำหนดอย่างเงี้ยค่ะแต่
ยากยาก แต่
ทุกคนเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าเราปฏิบัติมาเนี่ย
ยาก
บางทีเราก็ได้พื้นฐานนะคะเรายังไม่ได้ถึงญาณดังนั้น
ครับผม ครับ
การที่เราจะเข้าใจเรื่องญาณอย่างลึกซึ้งเนี่ยค่ะจึงทำได้ยากมากนะคะ
ยากกว่าที่จะ
ครับผม
แต่การที่เราอ่านแล้วก็พูดตามพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านใช้คำอธิบายง่ายๆนะคะว่าเหมือนบ้านที่มีคุณสมบัติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือธรรมดาเลยนะคะหรือว่า
ครับ
ตรงมีแววอย่างเงี้ยพี่โต้งก็มาอธิบายคือส่วนที่พี่โต้งเข้าใจพี่โต้งอธิบายได้ใช่ไหมคะแต่อันไหนที่พี่โต้งไม่เข้าใจพี่โต้งก็เหมือนแบบพูดข้ามๆไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ ใช่ครับมัน คือ
ค่ะแต่ก็จริงๆมันก็อธิบายแบบง่ายๆได้พอบอกคุณสมบัติไม่ดีเหมือนบ้านอย่างนี้พี่ต้นก็อธิบายได้หรือว่าตรงที่เป็นกำลังอย่างนี้ใช่ไหมคะมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าอธิบายในส่วนที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยก็ถือว่าโอเคค่ะแล้วก็
ครับผม
สมมุติว่า เรา มีปัญหาเวลาเราสอนเสร็จ เร็วนะคะมีหลายเทคนิคอะค่ะ
ครับ
เราอาจจะทบทวนเหมือนที่แบบเมื่อกี้นี้ก็ได้ค่ะหรือว่า
อืม
อย่างที่อันที่เราต้องเน้นย้ำเสมอค่ะ นักศึกษารู้ไหม จุดประสงค์ของการทำสมาธิคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทบทวนพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไปก่อนทุกคนทำสมาธิ
ครับ
ยังไงทุกวันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเทคนิค ที่เสริมมากรณีที่เราพูดหมดเวลาก่อน
ครับ
ค่ะก็ถือว่า ทำได้ดีนะคะพี่โต้งเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่โต้งมีคุณสมบัติเป็นอาจารย์เลยนะคะ
ครับ ครับ
มีคุณสมบัติการพูดอะไรดีมากเลยค่ะเหลือแค่เรื่องเดียวนี่แหละค่ะก็คือการทำความเข้าใจเนื้อหา
ครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่ดีได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
ตามที่อาจารย์บอยวางแผนไว้ก็น่าจะไปด้วยดี
ครับ
นะคะ <laughs> วางแผนไว้ไปด้วยดี เพิ่มความมั่นใจอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเองในเนื้อหาแต่ขณะนี้ก็มีมากกว่าคราวที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจนะคะ
ครับผม
ก็กำลังใจของคุณโต้งเต็มร้อยเลย
ครับ
นะคะความ มุ่งมั่น ความพยายาม ความที่ตั้งอกตั้งใจที่จะมาเป็นอาจารยสาเต็มร้อยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะ ขาดความมั่นใจนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ส่วนรวมภาพรวมดีมากนะคะ น้ำเสียงก็ดีบุคลิกก็ดี
ครับ
ก็เชื่อเลยค่ะว่าพี่โต้งต้องเป็นคนที่ มีศักยภาพในการที่จะเป็นอาจารยสาต่อไปให้กำลังใจนะคะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ โต้งวันนี้
ครับ
ก็ดีกว่าวันก่อน <laughs> บุคลิก คือเรื่องความเป็นครูแต่ไม่ห่วงเลยค่ะตอนนี้คือพูดเสียงดังฟังชัด
ครับ ครับ
ท่วงทีจังหวะวรรคตอน ดี
ครับ
ถ้อยคำสุภาพเหมาะสมสมเหมาะที่จะเป็นผู้บรรยายที่ดีได้
ครับ ครับ
นะคะ ถามก่อนว่าได้อ่านเนื้อหาในหนังสือไหมคะ
อ๋อ
เรื่องนี้ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านเลยครับ
ค่ะ นี่แหละ ทำไมไม่อ่าน
ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่ครับ
วุ่นๆใช่ไหมคะ
ครับยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่ครับ
เพราะฉะนั้น อันนี้แหละคือ คุณโต้งน่ะอะไรดีหมดแล้วเพียงแต่ว่าไม่มั่นใจตัวเองนิดนึง
ครับ ครับ
ทีนี้ความไม่มั่นใจเนี่ยเกิดจาก การเตรียมพร้อมของเราไม่พอแบบที่พี่บอกไปคราวที่แล้ว
ครับ ครับครับ
ถ้า ก็เลยให้เวลาไงคะ
ครับ
ให้เวลาจากวันนั้นมาวันนี้
ใช่ครับ
ถ้าเป็นพี่นะ
ครับ
ให้เวลาแล้วพี่ก็จะอ่านชุดแผนการสอน
ครับ ครับ
อ่านหนังสือ
ครับ
ไม่วุ่นแค่ไหนตื่นมาตีสองตีสามเลยต้องอ่าน
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า เวลายกตัวอย่างเนี่ยเรื่องนี้มันเป็น อย่างเป็นนามธรรมนะมันเป็นเรื่องยากอย่างที่อาจารย์แปมพูด
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องยากมากแต่ในหนังสือเนี่ยพระอาจารย์จะอธิบายไว้เข้าใจง่ายง่ายกว่าเขาทำ PowerPoint อีก
สอนเมื่อวาน แล้วเวลาเตรียมตัวจะสอน
ครับ
ทำไงเราจะรู้ว่า
เดินจงกรมฟัง
ญาณจริงเป็นยังไงทำไงเราจะรู้ว่าญาณปลอมเป็นยังไง
ฟังเดินจงกรมท่องเดินจงกรมฟัง
ครับ
อาจารย์หลวงพ่อยกตัวอย่างเรื่องเพชร
ไปตรง
เรื่องเพชร ถ้าเราไม่ไปอ่านหนังสือเราก็ไม่รู้เราก็ยกตัวอย่างไม่ถูก
สมาธิ
ครับ
จริงๆเป็นวัน
คุณโต้สอนได้ 15 นาทีนะคะเมื่อกี้
ครับ
ถ้ายกตัวอย่างขึ้น
ฟังดูฟังแล้วฟัง
ยกอันนี้ขึ้นมาเราจะได้อีกเยอะ
ครับ
หรือ การทำ
ที่พูดว่าหัวข้อที่เราจำได้
สมาธิไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เกิดฌานเกิดญาณเกิด
หัวข้อก่อนหน้า
อืม
คุณสมบัติเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พระอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างเรื่อง
ตอนนั้นยังได้แค่ประมาณ 70%
ความดันการหมุนของมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
ถ้าได้รับแรงดันที่เพียงพอมันก็จะเกิดกระแส
ครับ
ทำให้มันหมุนไปได้อย่างดี
ครับ
อันเนี้ยเราก็ยกตัวอย่างได้
ครับผม
ที่พูดให้ฟังนี่หมายความว่าจะบอกคุณโต้งว่า เวลาเราเตรียมตัวเราต้องอ่านทั้งหนังสือ อ่านทั้ง PowerPoint เพราะ PowerPoint บางทีเขาไม่ใส่เรื่องที่อยู่ในหนังสือนะคะ
ครับ
PowerPoint เขาจะเขียน เรื่องยากเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
อืม
แต่ในหนังสือของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยท่านจะเขียนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายอ่านแล้วเราจะเข้าใจขึ้น
ครับ
นะคะก็คือ
ครับผม
พี่ก็เลยเสนอว่าทีหลังให้เตรียมความพร้อมโดย
ครับ
อ่านหนังสือด้วย
ครับครับ
นะคะแล้วก็อ่านแผนการสอนประกอบกันไป
ครับผม ครับ ครับผม
มันจะทำให้เราได้เนื้อหามากขึ้นจริงๆแล้ว
ครับ
ในเรื่องนี้คุณโต้มีสมาธิมากมีความรู้มากเลย
อืม
มากกว่าพี่อีกพี่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพี่เตรียมมา3 เล่มเนี่ยคุณโต้มีเยอะแต่ว่านำเสนอเวลานำเสนอเราอาจจะแบบยังไม่มั่นใจตัวเอง
ครับ
แล้วก็คือบางที เราไปจำสิ่งที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เกิด มันเกิดจุดดำอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เวลาคุณโต้งไปสอบคราวที่แล้วอ่ะที่ไม่ผ่าน
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราไม่พร้อมเราไม่เก่งเราไม่มีความสามารถ
อืม ครับ
นี่ไงเราต้องลบอันนี้ออกให้ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้คุณโต้งก็ทำได้นะทำได้ในระดับดีด้วยเพียงแต่ว่าเรื่องเนื้อหานิดเดียวเนื้อหาเฉพาะเรื่องที่เราสอน
ครับ ครับ
เพราะเวลาคุณโต้งผ่านเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเราสอนแค่ที่สถาบันก็ได้หนึ่งเรื่อง6 เดือนสอนหนึ่งเรื่องมีเวลาเตรียมเยอะแยะเลย
ครับ ครับครับ
อาจารย์บอยก็บอกแล้วให้แต่เรื่องเทอมนี้ก็สอนเรื่องนี้เทอมหน้าก็สอนเรื่องนี้
ครับ
จนเบื่อน่ะแล้วไปบอกอาจารย์ว่าผมขอเปลี่ยนเรื่องสอนเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะจนอาจจะต้องพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ ครับผม
แต่ทีเนี้ยอย่างที่เราคุยกันคือเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะคะอย่างที่เราคุยกันที่คุณโต้งไม่ผ่านนี่ไม่ใช่เขาไม่เก่งหรือไม่อะไรไม่อะไรนะคะที่ไปอบรมคือถามแล้วว่าเวลาสอบเนี่ย ไม่เขียนอะไรเลย ถูกไหม
ครับ
ที่พี่ถามวันนั้นคือ
ก็
ในข้อสอบอะ เป็นกระดาษเปล่าเขาก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงจริงๆแล้วอาจารย์ทางนู้นเขาก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำอะไรนะเขาก็อยากให้แต่มันเป็นคำถามปลายเปิดที่ต้องอ่านไงพอเขาถามอัตนัยมาแล้วคุณโต้งไม่เขียนตอบ
ครับ
เขาก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงใช่ไหมถูกไหมคะมันก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้แหละแค่นั้นเองทีนี้เวลาคุณโต้งไปอบรมครั้งนี้
อืม
สอบสอนมาสอนที่เราเวลาไปอบรม ถ้ามันมีคำถามแบบนี้อีกก็เขียนไปเลยเอาความรู้ของเราที่มีอ่ะเขียนผิดเขียนถูกก็ช่างมัน
ครับ ครับ
เขียนไปเพราะอย่างน้อยกรรมการเขาเห็นมีเขียนเขาก็ยังหาที่ให้คะแนนได้
อืม ครับ
เนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้ต้อง บอกเอาไว้คราวนี้จะได้ปรับใหม่
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่านหนังสือ
ครับ
อ่านแผนการสอน
ครับ
คุยกับเพื่อนเวลาไปคุยกับเพื่อนในกลุ่มกัลยาณมิตรจะช่วยเราได้
ครับ ครับ ครับ
เวลาตอบคำถามเวลาสอบอย่าลืมเขียน
ครับ
เขียนคำตอบที่เขาถามไม่ได้นึกไม่ออกเขียนความรู้ที่เรามีใส่ไปเลย
ครับผม
เป็นการแก้ปัญหานะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs>
ครับ ครับขอบคุณครับ